I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะกับเกม Starbound นั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องของผมอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> ทำไมมึงต้องแก้ผ้าเดินกันด้วยวะเนี่ย โอเค
เสื้อหายหมดเลยเนี่ย
นี่ครับสำหรับตอนนี้น้องผมก็มาอยู่ในยานของผมนะครับดูนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก่อนอื่น
เดี๋ยวขอ ตั้งเสื้อแป๊บหนึ่ง
อะไรนะ ใส่
เดี๋ยวลองกดตั้งเสื้อแป๊บหนึ่ง
สร้างเลย โอเคมาก่อนอื่นเราต้องสร้างชุดเกราะอันใหม่นะครับนี่ครับเป็นชุด iron bar นั่นเอง โอ้โห พูดปุ๊บก็สร้างเลยครับ โอ้ใช้เวลาแป๊บสักแป๊บนะครับ
อ่า
ได้เสื้อแล้ว ต่อไปก็กางเกง
นี่
โอ้รู้สึกว่าเอ้ยยังสร้างไม่เสร็จ
โคตรเท่
โอเค ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน ต่อไปก็อันนี้นะครับ รับรองว่าเท่แน่นอน โอ้โห นี่ครับปลดล็อก achievement ด้วย เฮ้ยเลยเอาปืนให้หน่อยดิ
เล่นเหมือนคอนท่าเลย
<laughs> ให้ดูดิโคตรเท่ครับ
นี่คาวบอยนี่
เฮ้ยเลขอปืนคู่ได้ป่ะ
เป็นคู่เหรอ
ขอเอามาใช้หน่อย
หรือจะเอา เอาอันนี้ไป
เอามาเหอะอะไรก็ได้
อ่ะ
<laughs> โยนให้อย่างนี้เลย โอเคครับ
เดี๋ยว เราจะใช้อันนี้แทน
นี่ครับ โอ้โห ผมก็จะมาใช้ปืนคู่อย่างนี้นะครับ
นี่ โอ้โห ดู
สุดยอด
ขัดกันไหมหรือว่าดีละ
ดีแล้วดีแล้ว สุดยอดจริงๆ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาตะลุยดวงดาวต่างๆนะครับแล้วก็รับ quest ที่ยังไม่ได้ทำเลยนะใช่ไหมครั้งที่แล้ว
ใช่ใช่
ก่อนอื่นเราต้องไปที่ outpost ก่อนพร้อมหรือยัง
ไป teleport
ไป outpost กัน นี่รับ quest นี้ก่อน สวัสดี ต้องการที่จะซ่อมยานหรือเปล่าล่ะ อุ๊ยโอ้โห
อ๋อ
เราต้องหาไอหินคริสตัลสีม่วงนี่หว่าที่เราเคยรู้จักใช่ไหม Get you over the โอเค
ใช่ใช่
รับ quest นั่นแหละเลยตอนนี้ปลดล็อก quest อีกอันหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
เป็น quest ที่สำหรับไว้ซ่อมดวงดาว เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ตกใจหมด
เฮ้ยเมื่อกี้กดที่อันเนี้ยอยู่ดีมันมีตัวหนึ่ง warp มา
เฮ้ย มีด้วยเหรอ
เออ warp มาเสร็จมันเดินตามมาด้วยเนี่ย
เอ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยขึ้นข้างบนรับ quest กัน อุ้ยเร็ว quest เพียบเลยอะ มีหมีตรงนี้ด้วยขึ้นมาก่อน เร็วขึ้นมาก่อน
อ๋อ มันต้องการต่อสู้เหรอ เฮ้ยมันจะโดดตามมาทำไมเนี่ย
โอ้ย <laughs> อันนี้เขาบอกว่าให้หา หมีที่หายไปนะครับ โอ้ย
ครับ ตามมาไหมวะเนี่ย
Setting up shop
ดู
มีขายอยู่ที่ร้านค้าด้วยเหรอ ไม่แน่ใจ
ดิ
โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ โอ้ย อ๋อ มันอยากได้ 10 copper bar อันนี้หาได้อยู่แล้ว
โอ้ quest เยอะ
โอเค หา copper bar มาให้มัน10อัน
ลองคุยดู บอกอะไรวะ
ก็ที่เราไปที่ครั้งที่แล้วไง
บอกพร้อมหรือยัง
<laughs> เฮ้ย ลองไปดูไหม
เออมัน ไปดิ
ไปเลย เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาทำ quest รูปภาพที่หายไปนะครับ เพราะฉะนั้น พร้อมยัง
เฮ้ยโอ้นี่
อู้อู้
เฮ้ยโอ้โหยิงแรงชิบหาย
เป็นไงล่ะ อุ้ยได้อะไรวะ
อันนึงนะ
ได้อะไรมาไม่รู้ iron อะไรไม่รู้
แปนโยนข้าวไหมกินได้ไหม
โยนข้าวอ่ะได้ เอานี่ไปเลย
เออนั่นแหละ หิวพอดี
เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน <laughs> ชิบหายแล้ว กินเลือดไว้ก่อน
โอเคเดี๋ยวตั้ง
เอาเฮ้ยปืนหายไปไหนก็บอกนึง
เลือดไว้ก่อน
อ๋อ ลืมเอามาตั้ง โอเค เฮ้ย
ไปฝั่งไหนอะ
ขวา เดี๋ยว มันมาละ มันมาละ เห็นตัวนี้ไหม นั่นแหละ ช่วยหน่อย ค่อยๆค่อยๆฆ่าทีละตัว เฮ้ย อย่ายิงงั้น ไม่โดน
เฮ้ยข้างหลังโอ้โหกระต่ายตกใจ
ไม่โดน เฮ้ยเลเอาโล่มาดิ เดี๋ยวจะคอยแทงให้
โล่เหรอ อ่ะแป๊บนึง อ่ะ
เอาดาบมาด้วย ดาบที่ดีๆอ่ะ
เปล่า อันนี้ละ
เอามา
นึงนะ
ส่งมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอามาใส่ก่อน มาแทงให้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มาเลย
ตันเลย
โอ้โห
ปุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโล่แตก โล่แตกพอดี โอ้โห โอ้ย ถอยถอยถอย
เฮ้ยโอ้โหอันนี้มันเล่นของหนัก
โอ้ยแม่ง มันเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยแบงค์
โอ้โหเละ
โอ้ ย30
ชิบหายกู อย่าพึ่งนะ
ต้องใช้สเต็ปแล้ว
แป๊บนึง กินเลือดก่อน <laughs> นั่นแหละ
เบาๆจังวะ
ปึ๊บ
เออ
ต้องใช้ step ต้องใช้
เรียบร้อย
step
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยเละถอยไปกินเลือด
สเต็ป หนีก่อนหนีก่อน
อุ๊บ เฮ้ยจ้าจ้า
อันตรายวะ
ฮึบฮึบ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
ได้ยัง
โอ้โห ได้แล้วเรียบร้อย
นี่ผ่านหัวไปเมื่อกี้
เฮ้ ป้องกัน ปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยโอ้โห
เละเลือดระวัง จึ๊บจึ๊บ
ต้องคอยหลบนี่
จึ๊บจึ๊บ
ไปก่อน
โอ้โห โอ้โห จึ๊บจึ๊บ มีโล่อยู่ โล่แตก โล่แตกกูถอย
แปลงนี้ก่อน
<laughs> โล่แตกกูถอย
เลือดจะหมด
โอ้โห จัดการ ยิงดิ นั่นแหละ มาเดี๋ยวกูแทงให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้ยเละระวังระวัง โอ้โหโอ้โหโอ้ยกินเลือดกินเลือด
โอ้โห
ไอ้นี่มันยานเอเลี่ยนแบบ อุ้ยแรงว่ะแรงอ่ะพี่ แรงอ่ะ อย่าทำกู อ้าว
ทำไงดีวะ
ยิงดิยิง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  ต้องหลบต้องหลบ
ดูละ
อือหืออือหือรุนแรงรุนแรง ปึ๊บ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  อันนั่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 น
อุ้ยแรงแรงแรง
เออเออเออ เออไม่รอดแน่เลยว่ะ
จะฆ่าได้ไหมเนี่ย
โอ้โหแรงว่ะ แรงว่ะเละถอยก่อนไหม เละถอยก่อนไหม
โอ้เลือดยังไม่ลดแบบ
<laughs> เออน่ะแม่งยังไงกันวะเนี่ย เอาไงเนี่ย สู้ได้สุดยอดเลยระวังเม็ดระวังเม็ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวังเม็ดโอ้โหแรงว่ะ พี่
ไม่น่าไหวว่ะ
ถอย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 
กลับไหม
กลับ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 
กลับเลย
กลับแล้ว
เฮ้ยโอ้โห แม่งไม่ไหวว่ะ เลือด
โอ้ย สุดยอด quest fail <laughs>
ไปทำ quest อื่นก่อนไหม
ตอนนี้เราไปซ่อมยานก่อนไหมเลย
ไป
ไปเดี๋ยวกลับยานเรากันก่อนไป เฮ้ยเลตื่น ตื่น
ติดละติดละ
สำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มต้นทำภารกิจซ่อมยานนะครับ มึงยังจะนอนอีกเดี๋ยวฟันคอขาด นั่นๆๆยิงพี่อ่ะ <laughs> โอเคพร้อมหรือยัง
ไป
พร้อมแล้วนะ ไปกดที่ mission แล้วก็ อันนี้แหละ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ยังเพิ่งนะยังไม่พร้อม
เดี๋ยวมึงโดน
<laughs> อ่ะ mission อันแรกใช่ป่ะ ไป
เอาละ1 2 3ไปแล้ว
ซ้ำ
โอเคมาแล้วเรียบร้อย
อันแรกไม่ไหวอันที่สองมันจะได้เหรอ
มาแล้วไปเลย มาเดี๋ยวแทงให้
ต้องเปิดพวกนี้ป่ะเนี่ย เปิดระบบ
ไม่หรอกมันเป็นการเปิดไฟ ตอนนี้เราต้องมาช่วย พวกลูกเรือจากเอเลี่ยนบุกนะครับ เดี๋ยวดูสิ
นี่มันเหี่ยวออฟไลน์อยู่อะ
เฮ้ยมีของมี bandage ด้วย ใช้ได้ใช้ได้ ไปลงทางนี้กัน อุ๊ยบูปิ้
อ่าเปิดไฟ
นเอาเตียงกลับบ้านได้ป่าวะ
นอนก่อน
เฮ้ย
นอนเล่น
ไป
<laughs>
ลุยกันเลยดีกว่าทางนี้ นี่ครับเราจะเข้าจากช่องนี้ปุ๊บ มืดจังเลยเว้ย เอาละเตรียมพร้อมนะ
ไป
อุ้ยอุ้ย
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกันไว้ โอ้โหแรงว่ะแรงเอเลี่ยน เตรียมใช้เตรียมใช้ปืนไว้เตรียมใช้ปืนไว้
ตัวอะไรวะเอเลี่ยนเหรอ เฮ้ยโอ้โห17
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่มีโล่มีโล่พยายามอยู่หลังโล่ไว้
แรงว่ะยัง
พยายามอยู่หลังโล่ไว้บอกแล้ว เอ๊ะทางนี้ออกมาแล้วนี่ว่ะ โอเค ลงเลย
ต้องลงไปข้างล่าง
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บ ฝั่งนู้นไม่น่าไปได้นะ ประตูปิดอยู่ ไป เปิดประตู กันไว้อยู่หลังโล่
เฮ้ยเอเลี่ยน
อยู่หลังโล่ไว้
เออนั่นแหละ กล่องมีอะไรไหมไม่มี
เฮ้ยโล่แตก
อุ้ย โลแตก
หลบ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 
ถ้าจะมีโล่อีกสักอันนะจะได้แบบปลอดภัยหน่อย
มา นั่นดิ มาเลย โอ้โหแรงแรงไง
สนับสนุนไกลๆก่อน
ถ้ามันอยู่ไกลเราก็ใช้ปืนยิงไปก่อน
ไม่มีโล่แม่ง ไม่ได้เลยอ่ะ
ปึ๊บ
แป๊บเดียวจะตายเอา
ปึ๊บ นี่ถ้ามันอยู่ไกลๆยิงไปก่อนเลย นี่แหละ เฮ้ย
ปึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
โอ้โห
เรียบร้อยเฮ้ยหลังหลังหลัง
หลังเข้า หลบหลบหลบโดดหลบโดดไม่ได้
เรียบร้อย เปิดประตู เอ้ยคน
เฮ้ยคนไม่เคยยิง
สวัสดีโอ้โหโอ้โหช่วยไว้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้คอนเบลเลอร์เลยแม่ง
ขอได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมีเตียงขอเตียงเก็บไปก่อน
มีเตียงด้วยเหรอ
ปูปินไง
อ๋อบูปิ้น เปิดเลย
เฮ้ยโอ้โหมันโผล่หลัง
หลังหลัง โอ้โหโดน ไปดอกหนึ่ง ค่อยๆดูอย่าเพิ่งรีบลง อุ้ยเยอะว่ะ เลยตรงนั้นเยอะมากเลย เอาไงดี
เอาไงดีวะ
สอยก่อน ปึ๊บอ๋อยิงไม่ได้เว้ย
ระวังระวังเออค่อยๆตอดค่อยๆตอด
โอเคโอเค ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะยิงแล้ว
เออนั่นแหละ เฮ้ยอย่า
ปับปับปับ
โอ้โหพ่นไม่ถึงเฮ้ย
เฮ้ยจ้ะ
ลงมาเลย
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเละโอ้โหเกือบไป เรามาช่วยแล้ว คนตายหมดแล้วมั้ง <laughs> เอาละ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ยจ้ะ
โอ้โหโหด ใช้ดาบมั่งดีกว่า
มาแล้ว
<laughs> ที่
คอมโบเดียวจอดอื้อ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 
นี่ใช้ดาบไวกว่าเยอะ
เปิดไฟ
เปิดไฟก่อน
เปิดระบบ
นี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอื้ออื้อ
เฮ้ยระวัง
อื้ออื้อ
โอ้โหมันพ่น
อืมอึ๊บ
นี่
ต้องกินเลือดละ
กินเลือดก่อนแป๊บนึง
โอเค
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
ใช้ปืนไหม
เฮ้ยสอดก่อน
ถอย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 
เออ
เรียบร้อย
ค่อย
มา เรียบร้อย ไปละ
ขึ้น
เปิดไฟ
เปิดไฟหาย
อย่าแย่งกันเปิด
เฮ้ยตรงนี้มีแบนเดด ก่อน
โอเค เฮ้ยเอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ย
โจะ
ยิง
กินเลือด
แม่งอึด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย
เยอะว่ะ เจาะ นี่แน่โจะโจะ โจะโจะ ก้มไว้ก้มไว้ไม่ค่อยโดน โอ้ อือ มาแล้วเหรอ
นี่
โจะโจะเรียบร้อย
กระดาบแป๊บเดียวเสร็จ
มาเดี๋ยวเป็นแท้งให้
กินเลือดกัน โอ้ นี่
เรียบร้อย เรามาช่วยแล้ว เปิดไม่ได้เปิดได้ไหม เฮ้ยเชบ ไปชิด ประชิด เรียบร้อย อีกตัวนึง
เฮ้ยชัว
เรียบร้อยตายติดพิษตาย <laughs> โอเคเปิดประตูตรงนั้น
เปิดหุ้ยแม่งโอ้โหอยู่นะ
เฮ้ยคน
อ๋อมีคนอยู่
เรามาช่วยแล้ว โอ้โหเกือบตายเกือบตาย จำปุ่มเลือดไว้ดีๆนะเดี๋ยวเจอบอสเราต้องกด
ทำได้
ไม่มีของว่ะเฮ้ย pickaxe
ไหน
เก็บไปละ
อ๋อโอเค
<laughs> มา ลุย quest กัน
อะไรวะ
มันบอกว่า ค่อยๆลง <laughs> ไม่ใช่ละเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อตรงนี้ เลเตรียมรบถือปืนไว้ถอยยิง
ถือปืนนะ
เอาละมึงถอยยิง
โอ้โห
โอ้โห ตรงจังหวะพอดี โอ้โห
โอ้ยเปิด
ปึ๊บ เอาเลย โอ้โห
โอเค
เก็บ
เธออึดจังวะ
อ้าว ปึ๊บ อย่าแย่งกันเปิดดิ เฮ้ยหวัดดีมนุษย์ เรามาช่วยแล้ว
มาช่วยแล้ว
โอ้เขารอดกันละ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเปิดสักคนหนึ่งดิ
เฮ้ยบูปิ้นเก็บ
เฮ้ยอะไร
pickaxe โอ้โหไม่ทันสักอัน
pickaxe เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ยฐานอะไรวะ
ขุดได้ไหม
แปลกดีนะ ช่างมันไปเถอะ
ไปไหนต่อ
ไปด้านล่าง มา ระวังตรงนี้ก็มีพวกเอเลี่ยนกลายพันธุ์อยู่
เฮ้ยมีอีกแล้วไอ้ตัวนี้
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเยอะด้วยเยอะ
โอ้โหโอ้โห กระโดดมาง้างเลย โจะโจะ อย่าเข้าไปใกล้เยอะ ตีทีแม่งน่วม
โอ้โห
โอ้โหโล่แม่งอึด โล่แม่งใช้ได้
โอ้โหดี ดีมีโล่
ไกลเจอบอสแล้วเลย ปึ๊บต้องหันหน้าลงนะเฮ้ย
เฮ้ย อ้าวอ๋อมาเกิดจุดเกิดตรงไอ้นี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตรงไอ้ที่เป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เมื่อกี้เหรอ
เออ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพร้อมหรือยัง
ไป
ไขกุญแจแป๊บ เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
มาไปทางซ้ายเอ้ยทางขวา เปิดเครื่องเปิดเครื่อง เจอแล้ว
เปิดเครื่อง
ระวังระวังระวังเลเซอร์ดูเลเซอร์ไว้โอเคพร้อมพร้อมพร้อมระเบิดแล้ว เดี๋ยวขอเป็นคนกดเอง ระวังนะ ระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยนานว่ะเฮ้ย
ไปยังไงเนี่ย
เฮ้ยยังไงเนี่ยเลลงไปกดดิ
มันนี่อยู่อ่ะ
กดสิวะเนี่ย ไปสลับกันเปิดเครื่องอีกฝั่งนึง
เปิดเครื่อง
โอ้ระวังระวังโอ้โห ดูไว้ดูไว้ระวังระวัง
เฮ้ยอุ้ยรอดรอดรอด
ดูไว้ดูไว้
เออ
เตรียมเลือดไว้เตรียมเลือดไว้ เลลงไปกดระเบิด
เปิดระเบิดนะ
กดเลย เรียบร้อยเปิดอีกเปิดอีก ระวังอยู่ตรงกลางไว้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเอาไว้
นี่เปิดครบแล้วนะ
อยู่ตรงกลางเอาไว้ นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เออ เกือบแล้วไง
ไหนดูสิ เฮ้ยใครเป็นคนกดระเบิด
แตงกดเลย
มาละมึง เรียบร้อย
อ๋อพัง
โอ้ย
อ้าวมีคนอยู่ด้วย
เป็นไงบ้าง <laughs> เขาโดนแดกอยู่ข้างใน
<laughs> อันนี้ไงต่อ
เดี๋ยวดูก่อน โอเค เราต้องเอาแร่นี้แหละไปซ่อมยานเราเอาแล้วเปิดทำไม <laughs> เฮ้ยกองเก็บ
เดี๋ยวพึ่ง
อุ้ยแบ่งกันแบ่งของกันเลย
เฮ้ยขอ
เอา
สเปียร์ก่อน
เฮ้ยอีกอันหนึ่งขอแล้วกันอุ้ย diamond เก็บ
เฮ้ยเก็
อุ้ย test การ์ด
บหมดเลย
ไอ้ห่า
<laughs>
เลยเอาเครื่องนี้แหละขุดแร่ไปขุดแร่ดิ
ไป
เรียบร้อยเราได้แร่คริสตัลอันนี้มาแล้ว
รู้สึกจะมีของแรอยู่อันนึงใช่ไหม
ทีนี้ยานเราก็สามารถซ่อมได้เรียบร้อยไปเรา
นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ภารกิจช่วยเหลือคนที่นี่ก็สำเร็จเรียบร้อยกลับ
กลับได้เลย
ไปที่เอาโพสต์ก่อนไป ฟืบ มาแล้วไปทางขวา ไอ้นี่จะซ่อมยานให้เราแล้ว โอเค เยี่ยมเลยนายทำงานนี้ได้สำเร็จ ทีนี้ยานของนายก็จะได้รับการซ่อมแซมนะ <laughs> เฮ้ยดูดิ นี่ไงมันกำลังซ่อมให้อยู่เห็นปะ
เมื่อกี้แบงเก็บอันไหนไปถึงผ่านภารกิจแต่ว่าต้องเล่นอีกรอบอ่ะดิเพราะมันได้อย่างละอัน
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่
เนี่ยผ่านภารกิจแล้วเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแสดงว่า
โอ้
ไม่มันต้องเล่นสองรอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปนอกรอบเอา
โอเค
โอเคเดี๋ยวได้ไงตอนนี้เดี๋ยวขอไปดูยานเราก่อนไหม เฮ้ย
ไปลองกลับไปเฮ้ย ใครลงมาอีกเนี่ย
ใครวะหวัดดีเฮ้ย นี่คนเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่ปะ ไปดูยานเราก่อน นี่โอ้โหเลย
ไหนยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นนะเฮ้ยยานกลับมาสภาพใช้ได้แล้วตอนนี้
ตอนนี้
น่าจะสามารถเดินทางไปที่ดวงดาวอื่นๆได้แล้ว
ไหนขอดูสิ
มาดูเลย นี่เป็นไง
ซ่อมแซมเรียบร้อย
และยานมึงเป็นไง
เน่าเหมือนเดิม
<laughs> โอเค
<laughs> ยังต้องเดี๋ยวค่อยไปนอกรอบเอา
ก็เดี๋ยวดูซิว่าสามารถไปดวงดาวอื่นได้ยัง อ๋อยังไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องสงสัยเราต้องไปรับ quest เพิ่ม จากที่ outpost นะ นี่ไง Ether Byte The Ark อ๋อต้อง
ต้องใช้พลังงานด้วย
เนี่ยมันบอกว่าให้เรากลับไปคุยกับ ไอคนนั้นแหละ นะ เอ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้แหละโอเค ก็สำหรับใน part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปนอกรอบเอานะเลย
โอเค
โอเคสำหรับคราวหน้านี่ก็เราจะมาทำ quest อะไรหรือว่าจะไปที่ ดวงดาวดวงไหนก็มารอลุ้นรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับชมตอนหน้าด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ